ครับผมวันนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ อาจจะวันนี้อาจจะมาแปลกๆนะครับเป็นรายการใหม่ของทางช่อง ดีเจนาย รีมิกซ์ นั่นเองนะครับคือ เป็นช่องรายการ ประสบการณ์สยองขวัญนั่นเองนะครับวันนี้นะครับ ทางทีมงาน ดีเจนาย นะครับหรือ ดีเจนาย สตูดิโอ นะครับ ได้มีแขกรับเชิญหนึ่งท่านนะครับชื่อว่าท่านอะไรครับผม
สวัสดีครับผมพิชิตชัยครับ
ชื่อเล่นอะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อบอลครับ
อ๋อนะฮะ พี่พิชิตชัยนะครับเดี๋ยวทางผมจะขอเรียกท่านว่า พี่บอลก็แล้วกันนะครับพี่บอลนะฮะ
ครับ ครับโอเคครับ
คือวันนี้ จะมาเล่าเรื่อง วิญญาณข้างวัดนะฮะ
ครับ
วิญญาณข้างวัดเนี่ยคือเป็นมายังไงครับผมเราตั้งแต่เริ่ม
ก็เป็นวิญญาณเด็กนะครับ
แรกๆเลย
คือพอดี ประมาณพ.ศ. 2558นะครับ ช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ
ครับผม
ช่วงเดือนตุลาจะเข้าพฤศจิกา
ครับครับ
พอดีวันนั้นมีเพื่อนอยู่สี่คนนะครับชวนกันไปขี่รถเล่น
ครับ
ไม่รู้คิดยังไงนะครับ แต่ว่าวันนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยกันสองคัน
ครับผม
แล้วทีนี้ก็ขี่ไปเรื่อยๆทาง แถวย่านราชภัฏกาฬสินธุ์นะฮะ
อ่าฮะฮะ
ทางนั้นเขาไอ อำเภอนามนนะครับ
ครับผม
แถวบ้านโพนหนองโพนสูง
อ่าฮะ
แล้วเส้นทางนั้นก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ตลอดเส้นทางนะครับ
ครับผม
ทับถมกันมากมายแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรช่วงนั้น พอดีช่วงนั้นก็ พากันมาจาก ขี่รถเล่นนะครับแต่ว่าเวลาก็เป็นเวลาดึกมากแล้ว
ครับผม ครับครับประมาณสักเท่าไหร่ครับประมาณการ
ก็ประมาณสัก4 ทุ่มจะเข้า5 ทุ่มได้นะครับ
4 ทุ่มจะเข้า 5 ทุ่มนะฮะ
ครับ ช่วงนั้นก็เป็นอากาศ
ก็ถือว่าดึก
ครับเป็นอากาศที่หนาว
อ๋อครับ
และตามหมู่บ้านชนบทนี้ก็เขาก็พากันนอนตั้งแต่ช่วง2 ทุ่มกว่าแล้วครับ
ครับครับ
ครับเพราะช่วงนั้นก็ดึกมากแล้ว
ครับเพราะว่าแถวแถวทางชนบทนะฮะก็จะเป็นการแบบว่าพูดง่ายๆว่านอนตั้งแต่หัวค่ำเลยทีเดียวนะฮะ
ใช่ครับ
ประมาณ2 ทุ่มนะครับเขาก็จะปิดไฟกันหมดทั้งหมู่บ้านแล้วนะฮะพูดง่ายๆนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือยังไงต่อฮะคือเรากลับมาจากไหนฮะตอนนั้น
คือช่วงนั้นก็ ผ่านเข้าไปในมอราชภัฏกาฬสินธุ์นะครับไปเล่นกับเพื่อนมา
อ่าครับ คือตอนนั้นศึกษาอยู่ที่
อยู่ที่ราชภัฏกาฬสินธุ์นะครับ
ราชภัฏกาฬสินธุ์ อ่าครับครับ
ครับก็ขี่จักรยานยนต์ไปด้วยกันสองคัน
ครับผม
คันละสองคน
อ่าฮะ
บังเอิญว่าผมก็เป็นคนขับแต่ว่าอยู่คันที่สองตามเพื่อนไป
ครับ อ๋อครับครับ
และเส้นทางที่กำลังจะผ่านเข้าไป เส้นทางกลับบ้านคือต้องผ่านตัวอำเภอสมเด็จนะครับสี่แยกสมเด็จ
อาครับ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 ใช่ครับ
และทีนี้ ก่อนจะไปถึงนั้นตรงนั้นจะเป็นบ้าน โพนสูงนะฮะ
อาพลสูงนะครับ
ครับ และเส้นทางนั้นมันจะมีวัดอยู่ตรงซ้ายมือ
อะฮะ
ผมก็ปกติก็ไม่ได้คิดอะไรนะฮะก็ขี่รถไปเป็นคนขับ
ครับ ครับครับผม
ขี่รถไปทีนี้ ผมก็เหลือบไปมองดูทางซ้ายมือก็
คือแถว คือ ในถนนแถวนั้น มีประวัติอะไรหรือเปล่าครับที่เคยได้ยิน
ก็ได้ยินคร่าวๆมาอยู่นะครับว่าเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนปะทะกับรถกระบะอะไรต่างๆมากมายนะฮะ
อ๋อคือเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งพูดง่ายๆนะครับ
ครับ ก็ประมาณเดือนหนึ่งนี่ก็ประมาณสัก3-4ครั้งได้นะครับก็เหตุต่อเนื่องเลย
โอ้โฮครับครับ ครับขนาดนั้นเลยทีเดียวนะครับ
ครับ เออ
แล้วอย่างไรต่อครับพอเราขี่จักรยานยนต์ไปกับเพื่อน
ครับ
อะฮะ
ก็ขี่ไปผมก็เหลือบไปดูตรงซ้ายมือตรงนั้นจะเป็น วัดนะครับวัดป่า
ครับ ครับผม
บ้านหนองโพนสูง
อะฮะ
ผมก็ปรากฏว่าไปเห็นเด็กคนหนึ่ง ยังจำได้นะครับใส่กางเกงสีดำเสื้อสีขาว
อ๋อจำแบบ
ครับก็ยังจำได้
เสื้อที่ใส่และกางเกงที่ใส่ได้เลยทีเดียวนะครับ
ครับก็เป็นเด็กประมาณสักอายุสัก10กว่าขวบได้ครับ10 กว่าปี
ครับ อะฮะครับๆ10
ก็น่าจะอยู่สัก น่าจะม.1 ม.2นะครับดูแล้ว
ครับแล้วเห็นอยู่บริเวณไหนครับ
ตรงนั้นก็อยู่บนกำแพงวัดนะครับ
อา
เหมือน
อยู่ พูดง่ายอยู่บนกำแพงวัดเลยนะครับ
ครับแต่ที่แรกก็ไม่ได้เอะใจแล้วนะครับก็คิดว่าเด็กแถวนั้นหรือเปล่าเดินข้ามมาเล่นกับเพื่อนอะไรแต่ว่าก็นิดนึงก็เอะใจว่าทำไมพ่อแม่ไม่มาตามเด็กนะครับ
ครับผม
ครับก็เสื้อผ้าก็มอมแมมอยู่สักนิดนึงก็ไม่ได้สนใจอะไรคิดว่าเด็กก็ไปเล่นซุกซนอะไรตามเพื่อนแหละ ก็ทีนี้ผมก็เป็นคนขับแล้วก็เล่าให้เพื่อนฟังให้ เด็กอยู่นี่พ่อแม่ทำไมไม่มาตาม
ครับครับ
ก็ดึกมากแล้ว
ครับเพราะว่าตามธรรมดาคือชนบทเขาจะนอนตั้งแต่หัวค่ำถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
คือเด็กแค่10กว่าขวบเนี่ย จะมาอยู่คนเดียวเห็นคนอยู่คนเดียวถูกต้องไหมครับที่เราเห็นคือเห็นคนเดียว
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็นั่งอยู่บนกำแพงวัดนะครับ
ครับแต่ตอนไอ้ช่วงนั้นก็ยังไม่อะไรมากมายครับก็
ซึ่งก็ ครับ
คิดปกติว่าเออเพื่อนก็ยังไม่สังเกตอะไรเนาะ
ครับผมครับ
ก็เล่าให้เพื่อนฟังว่าทำไมพ่อแม่ไม่มาตาม
อะฮะ
อะไรก็ดึกมากแล้ว
ครับ
แล้วก็เส้นทางนั้นก็คงไม่อยากจะมีใคร
คือ
มันมาเล่นเดินเล่นอะไรตรงนั้นหรอกนะครับ
คือพูดง่ายๆว่าเป็นเส้นทางที่เปลี่ยว
ครับแล้วก็มีประวัติด้วยครับ
ถูกต้องไหมครับ อ๋อแล้วมีประวัติที่รถเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งพูดง่ายๆเนี่ยครับ
ครับ
ก็คือมีอุบัติเหตุบ่อยครั้งในถนนเส้นนั้นพูดง่ายๆเนี่ยครับ
ครับ
คือ แล้วยังไงต่อครับ
ก็ขี่ไปเรื่อยๆเพื่อนก็บอกว่าก็ไม่ได้สังเกต
ครับผม
ก็เลยผมก็เลยบอกว่าเอ้ยมันก็น่ากลัวอยู่นะก็เลยช่วงนั้นก็ความ คึกคะนองก็คิดเล่นๆก็เอ้า นั่นเด็กไม่เป็นไรหรอกงั้นขี่รถไปดู
อ่า
ก็จะว่าจะถามว่าทำไมไม่กลับเข้าบ้านเข้าไปนอน
คือ
ก็ช่วงที่ตอนจะหันหัวรถกลับมา
ครับ
ขับมอเตอร์ไซค์มาก็ห่างจากพื้นที่นั้นประมาณ100 เมตรแค่นั้นแหละครับก็มองไปก็น่าจะเห็นอยู่
อ๋อฮะ ครับครับ
ครับก็เลยขี่รถกลับไป
อ๋อฮะ
พอขี่ไปถึงก็ ตอนใกล้จะถึงก็เหมือนจะเห็นอยู่นะครับ
ครับครับ
ครับแต่พอขี่เข้าไปใกล้ก็เหมือนจะเลือนลางไป
อ่า
พอจอดรถไปก็เอ้า ทำไมไปเร็วจังก็ไม่เห็นอะไร
ครับผม
ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากตอนนั้น
อืมครับ
ก็ยังไม่คิดเรื่องอะไรวิญญาณอะไรมากมายแต่ก็นึกไปว่าเด็กคงตกใจว่ามีใครขี่รถมาก็โดดเข้าไปในวัดหรือเปล่า
อ๋อฮะ
ครับ
คือตอนนั้นยังไม่ได้คิดว่าเป็นวิญญาณหรือว่าเป็น
ครับยังไม่คิดอะไร
อะไรทั้งสิ้น ถูกต้องไหมฮะคือยังคิดว่าเป็นเด็กที่มาเล่น
ใช่ครับเพื่
ที่
อนก็บอกว่าสงสัยผีหลอกละมั้งฮะ
อันนี้คือพูดกันเล่นๆถูกต้องไหมฮะ
เขา พูดกันเล่นๆครับเพื่อนก็กวนๆตัวเองก็เล่นๆพูดหัวเราะไปบอกว่า
อ่าครับครับ
สงสัยผีหลอกก็ แบบทำเหมือนตกใจกลัวอะไรไปแล้วครับก็ไม่อยู่ละ
เออ ครับครับ อ่า
แต่
คือตอนนั้นยังไม่คิดว่าเป็นวิญญาณหรือว่าเป็นผีอะไรทั้งสิ้นถูกต้อง
ยังไม่คิดอะไรครับ ครับ แต่ว่า
คิดว่าเป็นอาจจะเป็นคนที่มานั่งเล่นอะไรประมาณนี้
ครับแต่ว่าก็ทำ
ครับครับ
แอปกันไปเหมือนแบบเหมือนมีเรื่องราวแบบนี้จริงๆเพื่อให้เกิดความตื่นเต้นตกใจกันนิดหนึ่ง
เออ อ่า อ่าถูกเพราะว่าตอนนั้นยังคึกคะนองอยู่พูดง่ายๆนะ
อ่า ครับ ครับ
ครับผม
แล้วก็ผ่านมาสักประมาณ3-4 วันนะครับ
อ่าครับ
หลังจากกลับบ้านไปแล้วก็มีโอกาสได้ผ่านเส้นนั้น
แล้ว ครับ
ก็ไปเล่นกับพี่คนหนึ่ง นะครับพี่คนนั้นเขาก็อยู่เส้นทางบ้านนั้นแหละครับ
ครับผมครับ
และทีนี้ก็ก็พูดเล่นๆบังเอิญยกเรื่องมาถามแกว่า เส้นตรงนี้มี การเกิดอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าก็อย่างเงี้ยฮะ
อ่าฮะ ครับ
ก็แกก็บอกว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีนะ
อ่า
มีรถกระบะชนกับมอเตอร์ไซค์
อ่าฮะครับครับ
ตอน นั้นก็ไม่คิดอะไรมากเพราะว่าเส้นทางนั้นก็เป็นเกิดอุบัติเหตุ
บ่อย
บ่อยมากครับแต่ว่าส่วนมากอุบัติเหตุส่วนใหญ่
อ่าครับ
จะไม่ค่อยมีคนรอดชีวิตสักเท่าไหร่นะครับ
อ๋อฮะฮะ
และทีนี้ก็เลยถามว่า เกิดอุบัติเหตุเป็นยังไงเขาก็บอกว่ามีรถ จักรยานยนต์กับรถกระบะ สวนทางกันปะทะกัน
ครับผมครับ
ทำให้เด็กมีเด็กคนหนึ่งเด็กผู้ชายกับผู้ปกครอง ถูกรถกระบะเฉี่ยวแล้วก็ เออปะทะเข้ากำแพงนะครับ
อ๋อฮะคือพูดง่ายๆว่าประสานงากัน
ครับ
นะครับแล้วก็ทางฝ่าย
ก็เลย
อีก คันจักรยานยนต์ถูกต้องไหมฮะ
ครับ
ก็เลยกระเด็นไปอัดกับกำแพงพูดง่ายๆนะฮะไปอัดกับกำแพงวัด
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ก็เป็นเรื่องที่แบบรู้สึกว่าตัวเองเริ่มสนใจในเรื่องนี้บ้างแล้วเพราะว่าบอกว่ามีเด็กเด็กด้วยเด็กผู้ชายก็เลย
ครับ ครับ
สงสัยไปแต่ยังไม่มากมัก
ครับ
ยังไม่มากนักเท่าไหร่นะครับ
ครับครับผม
ครับก็เลยถามว่าเป็นยังไงบ้าง ก็บอกว่าเด็กนั้นเสียชีวิตคาที่นะครับ
อ๋อฮะ
แต่ว่าผู้ปกครองก็ อยู่โรงพยาบาล
บาดเจ็บ
ครับบาดเจ็บ
สาหัสนะครับ
ครับ
แต่ว่าทาง
แต่ว่าเด็กนั้นเสียชีวิต
อ๋อครับ
ช่วงนั้นก็ถือว่าช็อกมากเลยครับ
คือ ครับผม
ก็ตกใจไปอยู่
ครับครับ
เพราะวันนั้นตัวเองก็ ตั้งใจขี่เข้าไปดูอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อฮะ
ก็เห็นอยู่คนเดียวนะ
ครับครับ ก็คือในเพื่อนๆทั้งหมด
ครับ
คือเราเห็นแค่คนเดียวถูกต้องไหมฮะคือเราเห็นแค่คนเดียวแล้วเพื่อนๆไม่เห็น
ครับ ครับ ครับก็ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่าเขาคงเด็กคงไปแล้ว
ก็ ครับ อ่าฮะครับครับ
คงไม่เห็น ก็ไม่ได้อะไรมาก
แต่สุดท้าย
ครับผม
ก็คือมาสอบถาม
ครับสอบถามเล่นๆนะครับ
คนที่รู้จักไปในบริเวณที่เราเห็นเด็ก
ครับ ครับ
นะครับว่า
ผมคิดว่าเด็ก
มี
เด็ก
อุบัติเหตุเกิดขึ้น
ครับ คิดว่าเด็กคนนั้นคงยังไม่ไปไหนนะครับ
นะครับ อ่าครับครับ
ครับ
อาจจะ
ก็
ยังรอส่วนบุญอยู่พูดง่ายๆนะฮะ
ครับรอส่วนบุญส่วนกุศล
ครับ
ก็วันนั้นก็ทำบุญให้อยู่นะครับแต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าน้องเขาจะไปหรือยังนะ
อ๋อ อ๋อครับครับ
ก็ ฝากเผื่อ คนไหนผ่านไปเส้นทางนั้นเผื่อเจออะไรบ้าง ถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือว่าใกล้เคียงก็บางครั้งน้องเขาก็อาจจะ มาขอส่วนบุญส่วนกุศลนะครับก็ฝาก
อ๋อ
ใครที่รู้จักอยู่เส้นทางนั้น
ครับ
หรือเหตุการณ์นั้นก็ทำบุญอุทิศให้น้องเขาด้วยนะครับ
ครับครับครับผม โอเค
อยู่เส้นทางอำเภอนามน
อ่า
บ้านหนองพลสูงนะครับวัดป่าบ้านหนองพลสูงเส้นทางนั้นนะอุบัติเหตุบ่อยมาก
ครับ ครับ ครับแล้วก็นะครับสุดท้ายเลยนะครับก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับขับขี่อย่างปลอดภัยนะฮะสำหรับทุกคนด้วยนะครับเพื่อจะไม่เกิดโศกนาฏกรรมอะไรที่ ให้มันสะเทือนใจหรือว่า
ครับ
เกิดความสูญเสียต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ
ครับ
อย่างไรก็ขอขอบคุณนะครับพี่บอลหรือว่า ท่านคุณพิชิตชัยนะครับที่ได้มา
ครับ
เล่าประสบการณ์นะครับเรื่องเล่าประสบการณ์สยองขวัญให้เราได้รับฟังกันวันนี้นะครับอย่างไรก็ขอขอบพระคุณนะครับ ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมหรือรับฟังนะครับทางช่อง ดีเจนาย รีมิกซ์ นั่นเองนะครับ ว่าคือ เป็นรายการใหม่นะครับเป็นรายการใหม่ของทางช่องนะครับอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องทีมงาน ดีเจนาย ด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ไลค์ถึง200ไลค์นะครับก็จะมี EP 2 ขึ้นมานั่นเองนะครับ แต่แขกรับเชิญจะเป็นคนไหนก็รอติดตาม EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ
ครับ